สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็ยังอยู่กันที่โตเกียวนะครับ ผม ชอบรองเท้าอยู่แบรนด์หนึ่งแล้วก็
เฮ้ยหล่นเฮ้ย
ทราบได้ข้อมูลมาว่าที่โตเกียวเนี่ยก็มีอยู่ร้านหนึ่งเหมือนกันนะฮะเป็นแบรนด์ Timberland นะครับ วันนี้หลังจากที่เราเที่ยวกันมาทั้งวันแล้วเนี่ย ก่อนจะกลับโรงแรมเนี่ยก็เลยอยากจะแวะไปดูสักหน่อยหนึ่งนะฮะ ว่าราคาจะดีไหมนะครับแล้วก็มีรุ่นที่เราอยากได้หรือเปล่า ก็ไม่รอช้าครับเปิด Google Map เลย
โอเค
ขึ้นโดยสารรถไฟลงสถานีที่ใกล้ที่สุดแล้วเราก็เดินต่ออีกนิดหนึ่งนะครับ
Hello.
เดินมาสักพักนึงก็จะเจอร้านละ
นี่แล้วเหรอ
อย่างที่ทราบกันนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเหมือนกับสวรรค์กับคนที่ชอบรองเท้าเลยนะฮะ คือเขามีหลากหลายแบรนด์หลากหลายรุ่น ตัวที่มันเมืองไทยยังไม่มี หรือมีก็อาจจะราคา ดีกว่าอย่างเงี้ยนะครับ เชื่อว่าหลายๆท่านคงมีความตั้งใจที่จะมาช็อป รองเท้าแบรนด์ต่างๆที่ญี่ปุ่นผมเองก็เช่นเดียวกันครับก็เดี๋ยวเรามาลองดูกัน อ้าวมาถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราลองดูซิว่ามันจะมีรุ่นที่เราชอบไหมนะฮะ
I'm size 11.
เดี๋ยวดูบรรยากาศในร้านกันครับ
ไม่ถามราคาก่อน
เดินวนในร้านอยู่ได้ไม่นานนะครับก็รู้ชะตาตัวเองแล้วว่าวันนี้ต้องเสียตังค์แน่นอนนะฮะ แล้วในร้านก็ยังมี เสื้อผ้ากระเป๋าอ c เซสซอรี่ของ Timberland ด้วยนะครับ ครบเลย
นั่งนั่งนั่ง
แล้วนอกจากรองเท้าเสื้อผ้าแล้วเนี่ยผมประทับใจอีกอย่างหนึ่งมากเลยคือสุภาพบุรุษ ที่ดูแลผมวันนั้นนะครับไม่ทราบว่าเป็นเจ้าของร้านหรือเปล่านะ แต่ว่าตั้งแต่เข้าไปในร้านแล้วก็มา take care นะฮะบริการผมอย่างดีนะครับ ที่ประทับใจสุดๆคือตอนจะกลับออกมาเนี่ยผมไม่กล้าถ่ายแล้วนะ เพราะว่าผมเกรงใจเขาเขาทำอย่างนี้ผมเล่าให้ฟัง
เป็นอะไรรองเท้าใช่ไหม
เขาเดินถือถุงรองเท้า ที่แพ็คอย่างเรียบร้อยนะมาส่งผมที่หน้าประตูโอ้ผมรู้สึกประทับใจมากๆนะครับ
ใส่สบายไหม ใส่สบายไหม
มันน่าจะเป็นมารยาทของคนญี่ปุ่นที่ว่า
ใส่สบายแต่ว่ามันใหญ่
ผมรู้สึกดีมากๆเลยอะในฐานะลูกค้านะ นี่ถ้าขับรถไปแกก็คงจะเดินมาส่งที่รถเลยละมั้งนะแซวเล่นนะครับ
ตัวใหญ่ไปอยู่เหรอ
เพื่อนๆที่มีโอกาสแวะเวียนมาที่โตเกียวแล้วก็เป็นแฟนของแบรนด์นี้นะก็ ผมแนะนำครับร้านนี้คิดว่าท่านคงจะได้ของที่ท่านต้องการ แล้วก็กระซิบบอกกันเบาๆเลยว่าราคาดี เอาละครับทุกคนวันนี้ผมก็ได้ในสิ่งที่ผมต้องการและสมใจและเสียทรัพย์แล้วนะฮะ ก็คงจะได้เวลากลับที่พักแล้วครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะฮะ Big Fan Channel ครับ